พันเลยเนาะ
อืมมันจักหน่อย เดี๋ยวหมุนใส่พี่น้อง บู๊ย กับ หอย อืมพี่น้องคำใหญ่ๆ
สวัสดีค่ะสวัสดีพี่น้องปองปายทุกคนทุกคนค่ะมื้อนี้ก็อยู่กับช่อง
สวัสดีค่ะ
มานาและกินค่ะมื้อนี้มาอยู่กับน้องเหนือแล้วก็แม่ทำนาละเอ็ดคือเก่าค่ะ มื้อนี้มากิน ตำซั่ว หอยแมงภู่ แบบเอาโรยหน้าค่ะตำซั่วจะเป็น เส้นเล็กกับเส้นหมี่ตำรวมเป็นตำซั่วตำมั่ว ผักกับผักแกล้มจะมี หน่อไม้อยู่ข้างล่างก็เป็นผักบุ้งลวก ยอดผักกระถินแล้วก็ยอดผักขา ก่อนสิลงมือกินก็อย่าลืมฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง มานาและกินนำเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ลงมือเลย
เป็นตาแซ่บเลย
อาจจะบ่แซ่บ
อุ้ย มันคือพี่น้องหอย อืม หอยรอบนี้เห็นได้อันใหญ่อยู่เด้อหนู
ตัวใหญ่ดี
แม่น แล้วก็สดด้วยนะ อืม
นี่ค่ะ
สิ่งยั่วๆ
อืม
<laughs> อืม
พันเลยเนาะ
อืมมันจักหน่อย เดี๋ยวหมุนใส่พี่น้อง บู๊ย กับ หอย อืมพี่น้องคำใหญ่ๆ
มื้อนี้มีแบบหลายผัก
แบบสวงพี่น้อง นี่ คำใหญ่ๆม้วนใส่พี่น้อง อืม สิเลย พี่น้อง ใส่หอยลงไปด้วย
เส้นแบบหลาย ถ้ามันจะเบิดหัว เอาหอยโปะด้านบนไปเลย
อืม นี่พี่น้อง เส้นงามงาม ม้วนม้วนม้วน คำใหญ่ๆใส่หอยน้ำนะน้องเนยเนาะ
อืมไม่เข้า
อืม คำใหญ่ๆ ดูล่ะ เส้นเล็กเส้น มีพี่น้อง ผสมใส่กัน คำใหญ่ๆเพิ่น นี่
นี่บรรยากาศตอนแลง ชิมแบบสดๆ
อืม
อืม
แบบซองพี่น้อง
หอมเข้ากันผักขากับแบบตำตำ
อืม อืมนี่ก่อนหมุนรอบขออนุญาตเด้อพี่น้องที่ใช้มือคำใหญ่ๆอืมอ๋อบ่ได้เอาน้ำมานำบ่หน้าบ้านก็บ่อยู่เว้ย ลองเอาเมนูนี้ไป ลองเฮ็ดกินเองเนาะแม่เนาะ แซ่บอืม
เส้นแซ่บคนหลาย
<laughs> คันไผมักเมนูแบบนี้ก็ แบบตำๆพี่น้อง <laughs> ตำๆคำใหญ่ๆนี่พี่ อืม ใส่หอยเข้าไปนำหอยแบบมีแต่หน่วยพี่ๆพี่น้อง
น้องนิวเอาน้ำให้หน่อย มันเป็นหรอ
อ่าใช่มั้ง เลือกได้มั้ง อืม เบิ่งสีสันอาจสิบ่เผ็ดพี่น้องแต่ เอ้ย
มันเป็นพริกอันนี้
อืม
แล้วพริกบาด
อ๋อ
เนี่ยเอาพริก หนูเทน้ำ
อืม แบบช่วงเนาะพี่น้อง รสชาติดีแรง
แบบหลาย
เอามาแหน่ ได้เผ็ด อืม เอาพริกบ้านเรา สิออกเผ็ดเผ็ดเนาะ เผ็ดแรง อืม
เอาละค่ะพี่น้องคะ คลิปนี้ก็เมนูตำมั่วซั่วเส้นเล็กกับเส้นหมี่ค่ะ แล้วก็ใส่หอยแมลงภู่ เผ็ดเนาะ แต่ว่าก็แซ่บ ก่อนสิไปก็อย่าลืมอย่าลืมฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง บ่าวน้อยหลอยกินนำเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
โอ้ย
แซ่บ